สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้อง Jasmine นะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนค่ะ วันนี้น้อง Jasmine มาที่ Idre นะคะ มาเล่น snow พามาเปลี่ยนบรรยากาศ ตรงนี้เป็นโซน ตรงนี้เป็นโซนอของเด็กเล่น ว้าว มาแล้วมาแล้ว Jasmine ไฮ วู้ หน้าแดงหมดเลย วู้ไปแล้วไปแล้ว Jasmine หน้าแดงหมดเลย บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวโตค่อยไปขึ้นไปบนภูเขาตรงนู้น ตรงนู้นค่ะ ขี่กระเช้าขึ้นไปแล้วก็ ลงมาด้วยอะไรนะ ขี่สกีลงมา แต่น้อง Jasmine ยังตัวเล็กอยู่นะคะ ก็เลยเล่นโซนเด็กก่อน โซนเด็กก็จะมี สายพานให้เด็กฝึก ไปแล้ว พ่อกับลูก เด้ ตรงนู้น อันนี้เป็นโซนเด็กฝึก เด็กๆก็จะขึ้นตรงนั้น ตรงนั้นเขาจะเป็นอ่า อะไรนะ ที่ขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ลงมา โซนนี้เด็กก็จะเล่นกับพ่อกับแม่เนาะ วู้ มาแล้วพ่อกับลูก วู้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  ไฮ Jasmine โอ้โห ดูสิหน่ะมีเพื่อนด้วย โอ้ อุ้ยแสงแดดเป็นรูปหัวใจด้วย <laughs> ป๊าป๊าก็อุบแด เมียดคอมพิสแต่ โอ้มีเพื่อนด้วย เพื่อนเล่นจนหน้าแดงหมดเลย วืนวืนวืน สรุปพ่อออกกำลังกาย <laughs> บืนบืนบืนสวัสดีคุณแม่บางออนอ่อนเคค่ะ <laughs> มามามาเล่น อ่าหิมะกับน้อง Jasmine สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันวาเลนไทน์มีความสุขมากๆนะคะ กับวันวาเลนไทน์ค่ะ วันวาเลนไทน์น้อง Jasmine ก็ เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นที่ ที่เล่นสกีเนาะ มันก็มีหลายที่ที่สวีเดนนะคะ ตรงนี้ห่างจากบ้านน้อง Jasmine ประมาณ เอ่อร้อยกว่ากิโล ดูเด็กดูเด็ก เดี๋ยว Jasmine โตก็ฝึกเล่นแบบนี้นะคะ ว้าว <laughs> วิ่งกันให้ให้ ให้ ว้าวมีเสียงด้วย <laughs> ชัยธวัฒน์สวัสดีค่ะ นักเรียน teacher ตั๊กกี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มามามาเล่นกับน้องเร็ว จะให้ดูตรงนู้น บนภูเขา เอาจัสมินมาแล้วไฮ ว้ายมาชนแม่นะ อ้ายมาชนแม่นะ โอ้ยพอกันได้ จะให้ดูข้างบนบึ้นบึ้น จะให้ดูตรงนู้น เขาจะ ขี่กระเช้าขึ้นไป แล้วก็ แล้วก็ขี่สกีลงมา แม่ Jasmine ก็ เล่นยังไม่เก่งนะคะ ไม่กล้าขึ้นไป <laughs> ต้องรอ Jasmine โตก่อนนะให้ Jasmine เล่นเลย นู่นตรงนู้นจะขี่กระเช้าขึ้นไปแล้วก็ ขี่สกีลงมา สนุกค่ะ เด็กๆตัวเล็กๆก็มาเล่นน่ารักมากเลยค่ะ บริเวณรอบๆเป็นภูเขาที่สูงมาก โอ้ ตรงนู้นแสงแดด อากาศดีวันนี้ ผู้คนออกจากบ้าน อ้าวไปเยอะละมามาคันโก วิดีโอไลฟ์
Mm-hmm.
Jasmine จัสมินโกเมียนมาม่าแม่ดินคอมพิว
Ah. Oh. Oh. Oh, driving fast. Mountains in background.
Ooh, hey, Jasmine! Hmm. Ooh, hey! Ooh, hey! Ooh. Sun is warming, it's very nice weather. Hey! Yeah. <clears throat> Kom, kompis! <laughs> Kompis! <laughs> Woo! Woo!
อ่ะป๊าป๊า โอ้เป็นยังไงบ้าง Jasmine โอ้ยตายาก็มาดูด้วย สวัสดีค่ะ มินเอ่อ
Sanna
สตูเอ่อสตูละอะไรนะ Big brother my mom
Ja.
<laughs> คามาติตา He live in จันทบุรี
Mm.
<laughs> He come looking Jasmine สวัสดีค่ะ ดรวาริศสวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ มามาเร็วๆ มาเล่นหิมะกับน้องจัสมิน <laughs> อาจารย์ด็อกเตอร์ มาค่ะ มาค่ะ มาเล่นกับน้องจัสมินเพีย ลูกปลาถามทริปอ่าสวีเดนอยู่ นี่ขันมาสิพามาเล่นนี่ล่ะ <laughs> พุ่นน่ะ มีหอยกระเช้า มีกระเช้าด้วย แล้วก็กระเช้าจะขี่ขึ้นไปตรงนู้น กี่โมงแล้วที่นั่น ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ดูเวลาไม่ได้ อ่า ช้ากว่าไทยหกชั่วโมงค่ะ ช้ากว่าไทยหกชั่วโมง ว้ามีเพื่อนแล้ว Jasmine <laughs> เด็ก เด็กเจอกันดีใจ <laughs> โอ้แดดดีมาก แต่มันก็ติดลบคือเก่า อาจารย์ด็อกเตอร์มาเด้อ นี่ล่ะมองที่สิพามาเล่น <laughs> ขั้นมาหยามวะ ผู้น่ะข้างเทิงเขาสิเป็นภูเขาขึ้นไปสูงๆ ดูในนี้มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ว่าความเป็นจริงก็คือมันสูงมากนะคะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง เป็นตามาเที่ยวบอมาเด้อมาเด้อ นี่กระเช้านี่ เดี๋ยวให้ Jasmine ไงจักหน่อยก็ยังสิพาขึ้นไป แต่ตอนนี้เล่นอยู่โซนเด็กก่อน โซนเด็กก็จะประมาณนี้ ตรงโน้นก็จะมีที่ขี่ขึ้นไปแล้วก็ขี่สกีลงมา แถนะ เด็กฝึก เนี่ย Jasmine มาเจอเพื่อนพอดี <laughs> Jasmine มาเจอเพื่อนพอดี ดูหน้าดูหน้า <laughs> โอ้ได้โมดีค่ะ <laughs> โควิดหายจะไปเยี่ยมนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ขอให้ครอบครัวมีความสุขมากๆ ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ป๊าป้า hungry ก่อน อ๋อป๊าป้า hungry why We can go sitting somewhere or we can go sit eat something and come. Yeah, yeah, okay. <laughs> ความสุขของ ความสุขของครอบครัว วันวาเลนไทน์ บรรยากาศประมาณนี้แหละค่ะอาจารย์ อาจารย์วาริศ อากาศติดลบแต่ว่า อ่า มันมีแดดไงมันก็เลย โอเค ก็เลยเล่นได้ มาแล้วมาแล้ว Jasmine มาละ โอ้ มีเพื่อนด้วย <laughs> ไฮ พูดนะพูดนะโตน้อยๆเขากันเล่น Hej. <laughs>
Nu jävlar.
Hi. Hello, Vinka.
Jasmine.
Jasmine, Jasmine say hello. Hello เพื่อน Hello kompis. Hi. <laughs> อายเหรอ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะ นี่ ดูบรรยากาศไปพลางๆ คนก็มาเยอะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรนะ พื้นที่กว้างมากแล้ว มันก็ไม่ได้ใกล้กันหรอก สวยมากเลย นู่นข้างล่างก็จะเป็นกระเช้าลงไปข้างล่างนู่นอีกนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย